จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยเรา
ใช่
มาไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยฝน โอ้โห
จ้าทีเดียวเลย
เออ
สำหรับการเดินทางมาที่หาดกินรีนะครับ ให้เรากดค้นหาไปที่กองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ เมื่อมาถึงด้านหน้าป้ายแล้วให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ก็จะมีจุดแลกบัตรนะครับ ก็จะมีน้องๆทหารคอยบริการเราอยู่นะครับ จากนั้นให้เราขับตรงไปเรื่อยๆ ก็จะมีสามแยกนะครับ ให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ สำหรับเราเลือกมานอนฝั่งซ้ายนะครับ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ที่หาดกินรีนะครับ โคตรสวยอ่ะ
สวยมาก
ใช่ สวยไหมลูก โอเคครับ เดี๋ยวเราขอไปจัดของ จัดที่หลับที่นอนเราก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนะครับ มาถึงก็มืดแล้ว
พ่อ พ่อ
ตอนนี้ก็จัดของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กว่าจะเสร็จมืดตึ๊บเลย <laughs> เออ
มืดพอดี
เรามาถึงมืดด้วยครับ
ใช่ เรามาถึงตอนหกโมงเย็น
ใช่
นี่เรามีเก็บภาพตอนที่เขาแบบมาเก็บค่าค่านอนด้วยนะ เออ
ก็ค่าบริการคนละหนึ่งร้อยนะครับ
ใช
ถ้าค้างคืนนะครับ
่
คนละหนึ่งร้อยบาท ก็ถือว่าถูกนะ
แบบรถ ใช่ถูก
โอเค ตอนนี้มีโต๊ะกินข้าวแล้ว เหลือที่นอน ไปจัดที่นอนต่อดีกว่าไป
เดี๋ยวที่นอนต่อไป
ไปดูกันว่าเราจะนอนตรงไหนนะครับ ทริปนี้เป็นทริปแรกเลยที่เราจะประเดิมนอนในรถกัน
ถูกต้องจะทุลักทุเลขนาดไหนต้องไปดูกัน <laughs> ไป
โอเค อันดับแรก พับเบาะ รถเราก็จะเป็น BYD Dolphin นะครับ โอ้ยไม่ถึงแล้วถึงไหมเนี่ยจะถึงไหม นี่พับลงมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น แผ่นนะครับ เพิ่ม ไม่ใช่เพิ่มเขาเรียกว่านะ ขยายพื้นที่นอนของเรา ด้านในให้กว้างขึ้นนะครับ ผิดทาง ผมก็สั่งมาจาก แอปสีส้มนะครับ อันนี้เราก็จะเอาแขวนกระเบาะหน้านะครับนี่เขาจะมีเชือกให้อย่างนี้นะครับ เราก็เอาแขวนกระเบาะหน้าเลย เบาะข้างหน้าแล้วก็ขยับไปจนสุดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมสูงร้อยเจ็ดสิบ ห้าเจ็ดสิบหก มันก็จะนอนแบบพอดีเป๊ะๆ ปรับสายได้ด้วย เรียบร้อยแล้วครับที่นอนของเรา เป็นไงครับ ลักชัวรี่ไหม
สุดๆ
<laughs> ที่นอนริมทะเลของเรา
มาดูกันคืนนี้จะนอนสบายหรือเปล่า เอาล่ะ ตอนนี้ตีใหญ่จะลองนอนดูนะคะทุกคน
อ๋อ
ลูกพี่เราสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ห้า
ห้า
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
ถือว่าใช้ได้นะ
เออเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
ก็ไม่กลัว Dolphin Standard สบายมากค่ะ
สบายมากครับ
อย่างกับสปอนเซอร์
เออ
แต่ไม่ใช่นะคะ จากผู้ใช้จริง
ถูกต้อง อยากให้รีวิวอะไรก็ ก็บอกได้นะ
ติดต่อมาได้ค่ะ พร้อมทำงานเสมอ
<laughs> ไม่แพงไม่แพงครับ
<laughs>
โอเค ไปกินข้าวดีกว่า หิวละ
เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ตอนนี้
เป็นผู้ประสบภัย
<laughs> เกิดอะไรขึ้นรายงานหน่อย
ขณะนี้นะครับ มีมรสุมจากทะเลจีนใต้
<laughs>
<laughs> มุ่งสู่ทะเลอ่าวไทย
มาแบบพรึม
เออ มาไม่ให้เราเตรียมตัวเลยครับ สุดท้ายเป็นไง เละ
สภาพดูค่ะทุกคน
เปียก
ให้ทุกคนดูข้างนอกหน่อย
ตกโคตรแรงอ่ะ เรามาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยด้วย
เก็บของไม่ทันเลยค่ะดู
เปียกหมด
เดี๋ยวดูดูน้ำท่วมหน่อยสิ
เป็นทางเลยครับ
<laughs> ตีใหญ่ทำอะไร
วิทน้ำมาจากเก้าอี้
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เจอมรสุมเมื่อกี้
ลูกใหญ่เลยเหรอ
ลูกใหญ่ไปเลย มาเร็วด้วย
เงียบไปแล้วพายุสงบ
เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนน่ะ ย่อมเปียกเสมอ
<laughs> ไม่เชื่อดูสภาพ <laughs>
เออ เปียกเปียก ไม่เป็นไร
เอาหน้านี่แหละทริปทุลักทุเล
ใช่ทุลักทุเลทิปเหมือนที่เราได้เกริ่นไว้ตอนหัวคลิปนะ
เออ เออ
เป็นไง
อีทอีทกันเถอะ หลังจากผ่านมรสุมไป ก็หิวข้าวกันซะแล้ว
อืม เรารอฝนอยู่ตั้งแต่สามทุ่มอะครับ
จนตอนนี้เวลา
สี่ทุ่ม ยังไม่หยุดตกเลย
ใช่
ทนความหิวไม่ไหว นี่นะครับเราก็ซื้อมาจากตลาด มีปูมีหอยมีแซลมอน
ปูถูก
อร่อย
ปูถูกมากเลยที่เนี่ยสองร้อยแปดสิบบาทเอง
ใช
ก่ล่องเบลอเลย
อืม
นี่หอยแมงภู่ กินอะไรก่อนดี
อะไรก็ได้แล้วแต่
อันนี้อันนี้นี่ถ่ายถ่าย
ปูก็ได้เออดูดิ ปูโคตรน่ากินอ่ะ
นี่ กรรเชียงเนียนๆจ้า
กินโชว์หน่อยครับ
อันนี้มาดูอันนี้มาดูจิ้มจิ้ม
อือหือ มัมเขาให้
อืม
แล้วเอาอะไรโพกหัว
ถุงดำ
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไร
จาก
ดี ไอ วาย
เอ่อจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยเรา
ใช่
มาไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยฝนโอ้โห
จ้าทีเดียวเลย
เออ โอเค เอาไว้พรุ่งนี้เนาะ
ใช่พรุ่งนี้ถ่ายบรรยากาศสวยๆตอนเช้าให้ทุกคนดู
โอเคครับฝันดีจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีนะครับช่วงสายๆของวัน
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนโดนฝนถล่มเละเลยเรา
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จก็สลบไปเลย
ใช่
ตื่นอีกทีก็คือเก้าโมงสิบโมงเช้า
ที่นี่สวยมากนะครับหาดกินนารี อยู่ข้างหลังเรานู่น น้ำใสอ่ะใสสะอาดมาก ตรงนู้นก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ
เมื่อเช้าพาเต้าหู้ไปวิ่งเล่นมาด้วย
เหรอ
ใช่ริมทะเลเต้าหู้ชอบมาก
ที่นี่ก็จะมีร้านค้าด้วยนะครับร้านค้าอยู่ตรงนู้นนู่นนะครับ นู่นเลย แต่เรามากางอยู่โซนท้ายๆลานเลยนะครับตรงนี้
ตรงนี้ก็ มีห้องน้ำ
ใช่ ห้องน้ำอยู่นู่นนะครับ ห้องน้ำก็จะมี สี่ห้องมั้งครับ มีห้องน้ำอยู่สี่ห้อง แล้วก็จะมีที่อาบน้ำอยู่ เขาเรียกว่าไง ที่อาบน้ำเป็น จุดอาบน้ำให้ครับ มีจุดอาบน้ำให้ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมเลยนะครับ ไม่มีแยกชายหญิงเลย ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย โอเค เดี๋ยวก็ขอตัวไปเก็บของแล้วก็ไปเล่นน้ำกลับบ้านนะครับ เอาไว้ทริปหน้านะครับ ผมไปเที่ยวที่ไหนผมก็จะมาถ่าย บรรยากาศให้ทุกๆคนได้ดูอีกนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องคนหลงเที่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบาย